การทำรถผมสตาร์ทตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกจากที่ซื้อมา
ใช่เหรอมึงออกรถมามึงโดนไป40,000เลยนะ
แล้วก็อย่างที่3อันเนี้ยผมอะยอมไม่ได้เลยพี่ผมไม่โอเค อันนี้จังหวะออกตัวเหยียบคันเร่งไหลไป พอเรายกปุ๊บเงียบพอเราเหยียบ มันสั่นตามตีนเราแล้วมันพยายามจะหมุนนะแต่รถมันไม่หมุนแล้ว เสร็จรวมจูนอะประมาณ 186,000 กว่าบาทก็ทำให้แอร์มันเย็นไงพี่ทำแอร์แสนกว่าบาทไม่เห็นเป็นไรเลยก็ปกติว่าเขาทำกัน
แสนกว่าบาท
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carpark ครับนะครับพี่แมนไอ้เหี้ยเปิดคลิปแล้วเย็ดเป็ดหวัดดีคนดูก่อนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอาเหรอ สวัสดีครับ
Carpark ครับนะครับ ใน EP นี้กลับมานั่งคุยกันแบบนี้ก็จะมีเรื่องสนุกๆมาคุยให้ฟังเหมือนกันเหมือนเดิมพี่
อ่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไร
ตามชื่อคอนเทนต์เลย ซื้อรถมา7 เดือน ซ่อมไปหรือทำไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบาทพอผมอะแต่งรถมาถึงจุดจุดหนึ่งทุกคันเลยพี่เวลาผมซื้อมาเนี่ยพอแต่งมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมพอใจเนี่ยผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียให้ทุกคนฟังเพราะการแต่งรถคันหนึ่งอะไม่ใช่มาถึงว่าเฮ้ยผมจะมาบอกว่าคันนี้ทำอะไรทำอะไรไปบ้างไม่ใช่ผมจะมาบอกว่ากว่าจะมาเป็นตรงเนี้ยเรามีแนวคิดหรือความคิดหรือข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่เจอแล้วมันแบบแล้วมันมาจบท่านี้ได้ยังไงผมว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกดีนะเว้ย
ใช่
silvia เราได้ทำปะ
silvia เราไม่ได้ทำนะ
ทำไมต้องนี่
ฟันหล่อเลยนะ
เล็กไปป่ะพี่ขึ้นใหญ่หน่อยดิรูปอะ
ขึ้นนี่
ใหญ่หน่อยขึ้นอะไร
เราต้องทำอะไรยุ่งยากให้คุณทำด้วยนะ ใช่เราทำทำไมต้องอย่างเดียวใช่
อย่างเดียวเนาะแต่แมวทำของแมวกี่เดือนวะ2 เดือน
300,000มั้ง
200,000 300,000ถ้าจากนั้น
เออ
ก็สนุกดีอะบางอย่างซ่อมไปแม่งไม่จำเป็นเลยเฮียซ่อมมั่วก็มีอะไรผมอย่างเงี้ยคลิปนี้เราทำมาเพื่อเล่าเป็นประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆเพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสสักขีพยานของผมคือสมุดเล่มนี้พี่
เดดโนต
เป็นสมุดที่ผมจะจด service ทุกอย่างตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมจดไว้เลยผมได้รถมาวันที่10
อ๋อ
เดือน3 ไมล์เลขไมล์
อืม
54,000 ตอนนี้เลขไมล์ 62,000 63,000 ก็คือขี่ไปเกือบ 10,000 โลแล้วเราจะไล่กันให้ฟังว่าโดนไปเท่าไหร่โดนตรงไหนอะไรยังไงบ้างทีละจุดเลยนะ
ขับไป10,000 โล อ่า
ย้อนกลับไปวันที่10 มีนาคมปีพ.ศ. 2567 บูมได้เอา silvia S15 ไปทำการ trade เป็น Subaru Impreza หน้าเสือ
วันนั้นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นถ้าคนเคยดูรถ silvia ผมในช่องพี่แบงค์สตรีทเมทัลผมเคยไปออกพี่แบงค์สตรีทเมทัลมากระดาษมาฝากไปปั๊มวิวให้หน่อยอยากให้วิวมันสูงๆผมได้บอกก่อนจบคลิปไปว่าอนาคตผมต้องการจะเปลี่ยนรถเป็นรถ Subaru เสืออยากกลับไปขับสี่พี่อยากกลับไปใช่อยากกลับไป Subaru
ก็ทำตามความฝันแต่มาดูในเนื้อหาวันนี้
ฝันดีฝันร้ายอย่างเงี้ยต้องว่ากันอีกทีหนึ่งรถใหม่ขับดีเทคโนโลยีดีอุปกรณ์ดีทุกอย่างดีหมดแต่การทำรถผมสตาร์ทตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกจากที่ซื้อมาพอขับออกมาได้100 เมตรผมกดเปิดแอร์อยู่ดีรถมีการสวิง ไอ้นี่ก็ไม่สนใจกูกดแต่บลูทูธจะต่อเปิดเพลงเฮ้ยพี่แมนรถเป็นอะไรไม่รู้ว่ะปับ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 ดับปุ๊บปิดแอร์สตาร์ทใหม่ปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บปึ้งเปิดแอร์บูทปับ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 ดับโอเคโทรกลับไปหาพี่ที่ซื้อมาพี่ครับรถดับเป็นอะไรไม่รู้อะมันขับไม่ได้พี่เขาบอกเฮ้ยเป็นอะไรอะเมื่อกี้ไม่เป็นเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่ข้างหน้าเลยพี่มีอู่ Subaru อยู่เราก็ปิดแอร์ขับไปเลยพี่
อืม
ขับไปถึงปุ๊บตามสไตล์พอรถไปถึงอู่ปุ๊บ เป็นไง
ปกติปกตินี้ทุกอย่าง
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยทุกคนพี่เจ้าของอู่เขาเดินมาเลยนะเขาก็มาเช็คให้เฮ้ยเปิดดูเช็คน้ำมันเครื่องขาดไหมไม่ขาดเช็คเช็คเช็คเสียงเครื่องเงียบปกติเปิดแอร์ก็ปกติ
ปกติหมด
แต่ระหว่างยืนดูห้องเครื่องกับเขาอยู่ว่าเฮ้ยเป็นไรไหมวะสายตาผมเหลือบไปเห็น สิ่งหนึ่ง มองอยู่อะแล้วมันเห็นขาวๆไว้ข้างหน้าปุ๊บหันไปมองปุ๊บควันขาวออกจากรถพี่
ไม่ใช่ช่างไปยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างหลังเหรอไม่ใช่เหรอ
พี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวเมียมาดูเดี๋ยวกูก็โดนอีกไอ้เหี้ย
พี่แมนไม่ดูดบุหรี่
<laughs> ไม่ได้ดู
โอเคพี่เจ้าของรถมาถึงพอดีบอกเฮ้ยใจเย็นน้องพี่ดูให้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลาเช็คหน่อยผมตีง่ายๆนะบางทีแบบมันมีแบบเคลื่อนวันสองวันสาเหตุรู้ไหมคืออะไรพี่แมน
คืออะไร
ควันขาวเพราะว่าซีลแกนเทอร์โบมันเริ่มสึกเริ่มรั่วมันก็มีน้ำมันไหลลงมาตรงท่อไอเสียก็ทำให้เกิดควันขาวส่วนรอบเดินเบาที่กระพือหาสาเหตุไม่ได้ก็มันไม่เป็นอ่ะก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันมาถึงแล้วมันไม่เป็น
แต่ก็ไม่เป็น ตอนนั้นก็ไม่เป็นแล้วพอไปหาช่างก็ไม่เป็นแล้ว
ใช่ ใช่ใช่เขาพี่เขาก็เลยล้างตู้แอร์เช็คระบบแอร์ให้ด้วยเลยเพราะว่ามันเป็นที่แอร์หรือเปล่าเขาก็เลยทำเผื่อไปให้ก่อนเบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายงวดแรก
บินไหน
บิลนี้
อันนี้
เป็นไงทุกคนแล้วก็ระหว่างที่เราให้เขาทำอ่ะเราให้เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายด้วยเหมือนเป็นการ reset เริ่มศูนย์ใหม่ที่เราเลยเบ็ดเสร็จทั้งหมดรวมประมาณถ้าจำไม่ผิด 30,000 ปลายถึง 40,000
ใช่เหรอมึงออกรถมามึงโดนไป40,000เลยนะ
แต่ถ้าเราซื้อรถกับคนที่มีความรับผิดชอบแบบพี่คนนี้เขาดูแลให้ไม่ต้องออกแล้วค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ผม advance เองพี่เขาบอกว่าไหนๆน้องก็รออ่ะมันเสียเวลารอซ่อมอ่ะพี่ออกให้
เออ ออกให้อีก
ใช่ค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกอย่างอ่ะประมาณ10,000 คนถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแพงงั้นน้องแค่ซ่อมเทอร์โบล้างตู้แอร์ด้วยนั่นคือตัวเทอร์โบมันเป็นเทอร์โบ precision เวลาซ่อมมันซ่อมไม่เหมือนเทอร์โบญี่ปุ่นทั่วไปมันต้องใช้อะไหล่ตรงรุ่นไม่งั้นมันไม่จบ
อ๋อ ก็คือไม่เสียสักบาทเลยวันนั้น
ไม่เสียเลยไม่เสียเลย
อ๋อ
พอขับกลับมาพี่แมนมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันรู้สึกว่ามันยังไม่จบระหว่างที่ขับกลับมาผมรู้สึกว่าออกมาจากอู่มาสักครึ่งชั่วโมงแอร์เริ่มเย็นแอร์เย็นเจี๊ยบเลยพอเลยครึ่งชั่วโมงไปปุ๊บ
เออ
แอร์มันเริ่มไม่เย็นแต่เอามือไปอังมันยังมีแอร์ไอเย็นอยู่แต่ลมมันเบามากพี่ต่อให้เราเร่งลมสุดอ่ะมันก็ยังเบาอยู่บวกอย่างที่2ตอนเราใช้งานจริงๆอ่ะเราไปเจอทุกๆช่วงทุกๆรอบมันอ่ะมันมีอาการกระเด้ามันกระเด้าไม่ได้กระเด้าแบบรถทั่วไปนะปกติรถทั่วไปออกตัวเกียร์หนึ่งปุ๊บก็จะ
อืม
แต่อันเนี้ยคือมึงขับไปปุ๊บลากสักเกียร์4ความเร็วประมาณ70รอบเท่าไหร่ไม่รู้พอไปถึงตรงนั้นเมื่อไหร่อ่ะรถเป็นอย่างนี้เลยพี่ สั่นเลยอ่ะมันเด้าแบบเราขับมาเพลินๆอ่ะไม่เคยเป็นไม่เคยเจออ่ะสองนะแอร์ไม่เย็นกับอาการกระเด้า
อืม แรงวันเฮีย
แอร์มันก็ไม่ค่อยเย็นรถมันก็กระเด้าอะไรเงี้ยเราก็เลยไปหาพิธีเว้ย
ทำไมถึงไปหาพิธีอ่ะ
เพราะว่าพิธีทำแมวให้เราอยู่
อ๋อ
แล้วพอไปถึงปุ๊บคันนี้ทำกับพิธีมาก่อนแต่มันต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่พิธีคนเดียวผมไม่แน่ใจนะเขาอาจจะทำแบบทำแบบหลายๆที่
อืม
พิธีแอร์มันไม่ค่อยเย็นว่ะพี่เขาบอกผมได้เลยว่าคันนี้ใส่กล่องซิ่งมายี่ห้อหนึ่งตัวกล่องเนี้ยระบบมันอาจจะยังไม่ลิงก์กับตัวแอร์
อ๋อมันไม่สัมผัสไอ support กัน
ระบบมันแบบไม่ค่อยอะไรกันมันเลยทำให้แอร์รถน้องบูมอ่ะมันไม่ตัดอาการของรถที่แอร์ไม่ตัดคือเย็น
อ๋อลมออกมามันก็อ่อน
จนในตู้มันเป็นน้ำแข็งแล้วลมมันก็เลยไม่ออกเพราะมันตันน้ำแข็งติดน้ำแข็งถูกไหมพี่แก้ที่ปลายเหตุก็คือเดี๋ยวทำสายไฟให้ใหม่ส่วนเรื่องกระเด้าก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าน่าจะต้องจูนใหม่อะไรเงี้ยเราก็พับไปก่อนไม่ได้สนใจแก้พี่ว่าแก้สายไฟแอร์สลับสายไฟแอร์พี่ว่าประมาณเท่าไหร่
3,500
3,500ทำสายไฟ
อืม
ฟรี
ฟรีอีกแล้ว
ใช่ฟรีเพราะว่าพี่เจ้าของรถตามมา support ให้พี่ผมจะบอกให้นะมันไม่ใช่ทุกคันนะมันอยู่ที่การตกลงคุยกันพี่เขาก็ดูแลจบให้เรียบร้อยคราวนี้แอร์ตัดแล้วแต่คราวนี้รู้ว่าตัดยังไง
ตัดยังไง
สมมติเย็นมาก
อืม
24พอขับไปสัก5 นาทีปุ๊บอยู่ดีๆเหมือนมีคนไปปรับแอร์เหลือ29ตัดแบบเหี้ยเลยตัด โอเคแต่มันก็เย็นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นที่ปลายเหตุเราแก้ที่ปลายเหตุไปเราก็ไม่ได้อะไร
ก็พอรับได้อยู่
ใช่แล้วก็อย่างที่3อันเนี้ยผมอะยอมไม่ได้เลยพี่ผมไม่โอเค สมมติพี่กำลังสตาร์ทเข้าไปจอดในห้างกำลังจะขึ้นไปสตาร์ทรถมีสาวอยู่ข้างอย่างเงี้ย
แอบมองดูกระโปรง
เอ้ยก็จะแบบไม่ใช่แล้วก็แบบว่าจะสตาร์ทรถให้แบบมันเท่ๆอ่ะเฮียแบบว่าเหยียบคลัตช์สตาร์ทเสียงกระหึ่มกระหึ่มรู้ไหมรถผมเป็นยังไงกูขึ้นไปปุ๊บกูเหยียบคลัตช์ปุ๊บกูสตาร์ทอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ แต่ก็ยังติดอยู่
แต่ยาวสัตว์อะยาวแบบยาวเฮียพี่
เฮ้ยสาวอาจจะชอบก็ได้โอ้เออเท่ใช่
อ๋อรถทำมาเยอะไงมันต้องสตาร์ท2 รอบให้น้ำมันมันขึ้นมาเลี้ยงก่อนถุยดิพี่เฮียไม่ได้
รถมันมีการสตาร์ทหลายหลายแชะนิดนึง
มันจะไปไหนมาไหนอ่ะมันตื่นเต้นตลอด
ที่บ้านด่าไหม
ที่บ้านไม่รู้ดิแล้วคราวนี้เราก็เลยกลับไปหาพิธีแล้วก็คุยกันใหม่ว่าเฮ้ยพี่ผมว่าผมอยากทำใหม่ ผมอยากทำใหม่กลับให้มันมาเป็นสมบูรณ์พี่ทีก็แนะนำว่าโอเคถ้าพี่เขาแนะนำพี่อยากให้เราเปลี่ยนกล่องกลับไปใช้ plug-in plug-in คือถอดกล่องเดิมออกสายไฟเดิมนะเอา plug-in เสียบเลย
อ๋อก็คือ
อารมณ์เหมือนไส้ในซิ่งอ่ะไส้ในซิ่งแต่ว่าปลั๊กเหมือนกัน
เหมือนอัปเกรดจากกล่องเดิมมันอัปเกรดขึ้นไปอีกทีนึง
ใช่อัปเกรดกล่องเดิมขึ้นไปข้างในเปลี่ยนหมดแล้วก็เสียบกับที่เดิมได้เลยเขาเรียกว่าเหมือนแบบตรงรุ่นเลยเป็นกล่องของ WRX โดยตรงใช้กับรุ่นอื่นไม่ได้
เออ
เขาเรียกว่า plug-in ตรงรุ่นใช่ค่ากล่อง
อืมก็เลยต่างกัน
plug-in อยู่ที่ 59,000 บาทเสร็จปุ๊บจูนทั้งทีพี่แมนอินเตอร์เก่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมันเป็นอินเตอร์ซิ่งเหมือนกันแต่มันน่าจะเป็นของพวก
เออ
GDB
อืมมันจะเล็ก
มันเล็กไปเราก็เลยไปซื้อของเพอร์ลินมาอีก 39,000ดีกว่าไหม ภาพได้ปะ
มันก็จะเต็มใช่ไหม
อยากได้ให้มันเต็มสวยเปิดมาสวยๆหน่อยก็จูนทั้งทีเหมือนเดิมพี่แมน
ใหญ่ๆไป จูนทั้งทีอีกแล้ว
จูนทั้งทีอยากได้เสียงแวดแวดหน่อยแบบว่าเวลาเหยียบ boost ติดแวดออกมาจัด wastegate แยกอีกตัวหนึ่ง44 มิลเทอร์โบ smart โดนไปอีกประมาณ 13,000 บาท
โอ้
เสียเงินเป็นหมื่นแล้วจูนทั้งทีก็ใส่ของเข้าไปเลยให้มันสมบูรณ์เราก็สั่งของมาเรียบร้อยปุ๊บก่อนจะไปหาวิธีหนึ่งวันเราจะไปสั่งลาสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไปอยู่อู่อาทิตย์หนึ่งก็เลยออกไปขี่พี่อยู่ดีๆพี่สมมติผมขับอยู่ที่เกียร์4 ขับอยู่
อ่า อืม
เม่ออยู่ดีๆตึก เครื่องดับ พวงมาลัยเริ่มแข็ง
ดับ ดับแบบยังไง
ดับกลางอากาศเลยไม่ได้เหยียบคลัตช์นะไม่ได้เหยียบคลัตช์แล้ววูบด้วยนะเหยียบคันเร่งอยู่อะทุกอย่างดับเครื่องดับหมดผมก็เลยพยายามประคองรถเข้าไปดีพี่พวงมาลัยแม่งเริ่มแข็งแล้วอะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราแบบหักแรงๆแม่งล็อกมาทำยังไงจอดรถตั้งสติแล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วสตาร์ทอีกทีหนึ่งติดก็เลยประคองกลับบ้านกลัวมันดับอีก
ดับกลางอากาศเลย ยังโชคดีใช่ป่ะอ๋อก็ยังถึงบ้านอยู่นะ
ใช่ประคองกลับบ้านดีทางกลับบ้านผมเป็นทางตรงไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องโค้งอะไรให้หวาดเสียวผมจะบอกว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมด มีหลักฐานจริงอยู่ในช่องคาปานะครับเขาขับอยู่เหยียบอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ในคลิป
แม่งดับปึกเลยกลางอากาศ
ดูได้เดี๋ยวขึ้น
แต่พี่แมนก็จะขึ้นไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆแต่บางอย่างเราเล่าในคลิปไม่ได้เพราะว่ามันยาวเกินพอเสร็จปุ๊บเราก็เอารถไปทิ้งให้พิธีพี่ไปถึงรู้ว่าเป็นไง
หน้าปก EP ให้ เป็นไง
ไม่เป็นเหี้ยอะไรไม่เป็นไร
ติดเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง
ลองแล้วไม่เป็นไร
ปกติดีทุกอย่าง
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยทุกคนอ่ะช่างแม่งเหอะเดี๋ยวเราจูนใหม่แล้วเพราะหลังจากนี้ไปกว่าเราจะได้ขับอีกทีคือวันที่มันจูนใหม่แล้วมันก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วแหละก็ปล่อยเขาทำไปเสร็จปุ๊บพอไปถึงวันจูนกำลังจะขึ้น dyno
อืม
รถขึ้น dyno ไม่ได้ไล่แล้วไล่อีกลื้อเข้าลื้อออกเกือบชั่วโมงก็แก้ไม่ได้สรุปรู้ไหมเป็นที่อะไรพี่ map sensor เสียไอ้ห่าสรุปว่าที่รถกูมีปัญหากระเด้านู่นนี่นั่นมันเป็นที่ map sensor ป่าวะ
เออผมว่าแต่ใช่
แต่อย่าลืมว่าเราเบิกของมาแสนกว่าบาทแล้วรอใส่
เอาไปคืนเขาได้ไหม
คืนที่อะไรพี่สั่งมาแล้ว
คืนไม่ดีได้ไหม
ก็ไม่เป็นไรทำไปแล้วพี่เราก็อยากทำให้มันสมบูรณ์ใช่ป่ะเพราะแอร์มันไม่เย็นมันเป็นที่กล่องด้วยแอร์มันไม่เย็น
ใช่ใช่ก็อยากแอร์เย็น
ก็ถือว่าเสียเงินไปประมาณเกือบเบ็ดเสร็จรวมจูนอะประมาณ 186,000 กว่าบาทก็ทำให้แอร์มันเย็นไงพี่ทำแอร์แสนกว่าบาทไม่เห็นเป็นไรเลยก็ปกติว่าเขาทำกัน
แสนกว่าบาท
แอร์เย็นแล้วผมเพิ่งรู้ด้วยการทำรถครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าการจูนอะเราสามารถตั้งการสตาร์ทได้พี่ว่าเราจะเอายาวเท่าไหร่ถ้าผมเข้าใจถูกนะถ้าเกิดผิด
อืม อ่า
comment บอกด้วยผมที่ผมเข้าใจคือจังหวะที่มันเริ่มแชร์น้ำมันจะเริ่มแบบปัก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 ขึ้นมา
อ๋อกระตุ้นน้ำมันขึ้นมาให้มาหาเครื่อง
กระตุ้นน้ำมันขึ้นมาเพื่อให้มันหาเครื่องถ้าเรา ชึ่งเดียวแบบตึ๊ดติดเลยอ่ะมันทีอ่ะเครื่องมันยังไม่ได้รับน้ำมันมันทำให้เครื่องมันสึกหรอไวก็เลยเพิ่งรู้ว่าการจูนเราเลือกตั้งเวลาสตาร์ทได้ด้วยเสร็จเพิ่งจบมา180,000เรียบร้อยอันนี้ต้องจ่ายเองนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่เขาแล้วเพราะว่าเราทำเองเราอยากทำเองเราจ่ายเองนะครับ
อืม แล้วออกมาเป็นไงถูกใจไหม
จบ
จบหมดทุกอย่าง
ณตอนนั้นจบหมดทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลย
แอร์เย็น
แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มทุกอย่าง perfect แม่ดูดิมันมืดไปปะ
Carpark。
ขออนุญาตถอดฟิลเตอร์นิดนึงนะครับพอดีว่าแสงมันเริ่มหมดมันเริ่มมืดเดี๋ยวแม่งจะมืดไปใหญ่ใครอยากดูเข้าไปดูได้แล้วมีวันจงวันจูนมีวันซื้ออินเตอร์วันเตรียมของมีอะไรให้ครบขายของเก่งไอ้เหี้ย
ใช่เรามีแบบ
เครื่องเราจบแล้วคราวนี้ระหว่างที่จูนอ่ะมีพี่อ่ะที่เขาไปจูนด้วยเขาสังเกตเห็นล้อหลังผมมันมีอาการแบบ ดุ้งอ่อนๆ เพราะเวลามันอยู่มา dyno วิ่งเร็วๆมันเห็นก็สรุปเช็คไปเช็คมาล้อหลังอ่ะมีอาการดุ้งสาเหตุมาจากดุมคดพอมันไม่กลมปุ๊บมันก็มีอาการเราก็เลยต้องไปเปลี่ยนดุมอีกพี่โดนค่าดุมไปอีก เราก็เลยต้องไปเปลี่ยนดุมอีกพี่แล้ววันนั้นก็เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยเลยเพราะว่าเราจูนเสร็จปุ๊บเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเบ็ดเสร็จโดนไปค่าดุมไป2ข้างโดนไป 10,400 บาทขายน้ำมันเครื่อง 5,000 น่าจะประมาณ 5,200 ป่ะ
5,400
ไปเสร็จรวมทั้งหมดอะค่าบริการทั้งหมดประมาณ 17,000 บาท
ทำไมน้ำมันเครื่องมันแพงจังวะ
เราเล่นรถแบบนี้นะพี่เนาะลงทุนกับมันไว้ดีกว่าเพราะถ้าเครื่องแตก 200,000 ไม่อยู่นะฮะ 200,000 อยู่ก็ไปเถอะถ่ายมันไปหน่อยดีหน่อยคนละสี โอเคก็เสร็จปุ๊บจบกลับบ้านมาก็ขี่ไปก็ขี่ไปเยอะมากๆเลยพี่
มี POV ด้วยนะครับออกไป POV ขับไปเล่น
ใช่ขอ ไปชลบุรีกันทั้งหลายรอบนะพี่แมนเนาะแล้วจนกระทั่งมาอีกแล้วครับเหมือนเดิมรถมันไม่ใช่รถมือหนึ่ง มันก็ต้องมีอะไรให้เราสนุกบ้างบางจังหวะวันนั้นเนี่ยผมพาน้องไปทำธุระในกรุงเทพก็จะไปส่งมันเราก็เอ้ยเอาเสือไปดีกว่าน้องยังไม่เคยนั่งเลยน้องนั่งครั้งแรกพี่ขับไปปุ๊บพอถึงคลองสี่รถมันติดระหว่างที่รถติดเนี่ยผมได้ยินเสียงตัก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 เหมือนเสียงเครื่องยนต์ดีเซล หันไปด้านข้างพี่ รถกระบะด้านขวารถกระบะอ๋อรถกระบะติดอยู่ก็รอรถติดไปค่อยๆขยับไปทีละนิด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  พักหนึ่งมันเริ่มตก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  เข้าใจได้รถเขาเก่าแล้วสองคันมันดังอันนี้จังหวะออกตัวเหยียบคันเร่งไหลไป พอเรายกปุ๊บเงียบพอเราเหยียบ มันสั่นตามตีนเราแล้ว เราเฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยของกูนี่หว่าจอดเลยพี่ขับรถชิดซ้ายปุ๊บจอดปุ๊บบอกน้องมึงไปเองนะเฮ้ยน้องถามรถเป็นไรอ่ะบอกไม่ได้พี่เราเพิ่งซื้อมา
ใช่เดี๋ยวไปบอกแม่ใช่ไหม
เราพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ว่าน่าจะตรงไหนมันเสียนิดหน่อยมันเสียงดังเดี๋ยวขับไปอันตรายเรานั่งแท็กซี่ไปเลยพอนั่งแท็กซี่ไปปุ๊บกูขึ้นไปรถอีกรอบนึงเลยพี่เหยียบคลัตช์สตาร์ทโอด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 นี่คือเสียงไดสตาร์ทดังอะ ไอสัตว์เอ้ยตามไม่ติดไรเฮียนี่คือเสียงไดสตาร์ทดังอะอืดอืดอืด
ก็คือมีแต่ไดสตาร์ทอย่างเดียวแต่เครื่องมันไม่แบบ
มันพยายามจะหมุนนะแต่รถมันไม่หมุนแล้ว เครื่องสตาร์ทแล้วเครื่องไม่หมุนคืออะไรพี่แมน
เครื่องแม่งล็อก
ล็อกแปลว่าอะไร
เครื่องเงี้ย
ชาร์ปละละ เครื่องสตาร์ทแล้วเครื่องไม่หมุนก็คือชาร์ปละลายพี่
อ๋อ
ชาร์ปน่าจะละลายแล้วก็ชิบหายงานเข้าแล้วชาร์ปน่าจะล็อกไปแล้วกูว่าไม่รอดว่ะไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่รอดสภาพนี้ไม่รอดแน่นอน ใครอยากดูกูถ่ายไว้ด้วย
ใช่
ขึ้นรูปหน้าปกไว้น่าจะเป็นคลิปช่วงล่างเพราะว่าทำช่วงล่างเสร็จได้ไม่กี่วันปุ๊บไอ้เหี้ยรถกูเครื่องล็อกเลยคราวนี้ก็เลยสไลด์ไปหาพี่ทีพี่พอสไลด์ไปถึงปุ๊บก็ไม่ได้คำตอบเพราะว่ายังเช็คอะไรไม่ได้เพิ่งไปถึงกลับบ้านมาพี่ทีส่งไลน์เข้ามาเด้งตึ้งไลน์พี่ทีเขียนเขาว่าได้ส่งรูปให้ดู2รูป
อืม ใช่กำลังจะลงเลย
นี่เหี้ยในหัวคือแบบ
ไม่กล้าเปิดรูปเลยครับ
ในหัวคือแบบไอ้เหี้ยเครียดแล้วอะ
อารมณ์เหมือนแฟนทักมาว่าแบบบูม
อันนี้ใคร
มีอะไรได้คุยด้วย
สรุปแล้วเป็นที่ไฮดรอลิกสถาน timing หน้าเครื่องแตก
อยู่ตรงไหนของ timing พี่มันคือข้อเหวี่ยงหรือว่า
นี่ดูนี่
อันนี้ของ standard
อันนี้ของ standard
อ๋อ
<laughs> แตกเลยนะ
แต่โชคดีพี่ที่เราอะได้ยินแล้วเราจอดพอจอดปุ๊บจังหวะมันยังไม่หลุดไงพี่มันหมุนช้าๆไม่เป็นไรก็เลยทำให้รถไม่เสียหายมากและตัวที่แตกนี้เป็นของแบรนด์เนมด้วยนะทุกคนบอกก่อนคันนี้ข้อดีคือซื้อมาแล้วเป็นของแต่งแบรนด์เนมทั้งหมดข้อเสียคือเวลาซ่อมมึงอ้วกแตกเหมือนเทอร์โบพรีซิชั่นอะ
เออแม่งแพงนะ
ที่พูดไปเขาต้องแพงจริงเบ็ดเสร็จประมาณโดนค่าลูกรอกค่าซ่อมไปอีก 13,000 โดนไม่พักกันนะผมจะบอกทุกคนว่าที่ผมพูดมาเนี่ยจูนประมาณเดือน7เปลี่ยนดุมเดือน8ซ่อมเดือน8เหมือนกันห่างกับวันที่ไปเปลี่ยนดุม7วัน
คืออาทิตย์เดียวอ่ะ
3,000 กว่าบาทเดี๋ยวฟาดเคราะห์ไปเพราะว่าถ้าเครื่องพังผมตีไว้ต่ำๆอ่ะมี100,000ก็เรียบร้อยพอหลังจากเราซ่อมวันนี้เสร็จก็ตอนนี้จนถึงวันนี้นะยังไม่มีอะไรคราวนี้ย้อนกลับไปถึงวันนั้น รถมือสองทุกคนน่าจะเคยเป็นมันเป็นอาการเราได้ยินมาตั้งแต่แรกๆแล้วแหละเราขับรถไปเนี่ยพอเมื่อไหร่ที่เราเจอคอสะพานหรือว่าเจอหลุมอ่ะ อิด อิด โอ้ได้ยินเสียงไหมคือมันมีเสียงดังออกมาอิด
ทุกครั้งเลยอะนะ
ทุกครั้งที่จำแรงๆอิด
อ๋อเขาว่าวันนั้นได้ยินอยู่อิดอิดอิดไปจอดหลบอยู่นะ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เฮียนั่นมันคนละอิดไอเสียงอิดอิดเนี้ยผมอะเคยไปตามหาสาเหตุมาแล้วที่ศูนย์ Subaru บอกว่าน่าจะเป็นที่ลูกหมากกันโคลงกับตัวพวกจอยพวกบูทอะไรบางอย่างอะมันเสื่อมปุ๊บเราเลยไปสั่งมาเลยชุดเต็มไว้ลายเดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกันจำชื่อไม่ได้ชุดไว้ลาย1ชุดแล้วก็ลูกหมากกันโคลงหน้าหลังอีกชุดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปเปลี่ยนพี่ ไปทำไปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยโดนไปชุดลูกหมากไว้ลายน่าจะโดนไป 25,900 บาท
ใช่
รวมเปลี่ยนรวมติดตั้งโดนไปอีก 2,000 เพราะว่าเราจะแก้อาการดังอิดนะด้วยความที่เรามีประสบการณ์เราก็รู้ว่าก็เปลี่ยนไปแต่มันก็หายขับออกมาไปลอง เจอเนินแรก อิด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 
ยังอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมนี่กูเปลี่ยนไปเนี่ยแต่ละอย่างอะพี่เหี้ยแม่งแบบ
แล้วมึงเปลี่ยนไปทำไมวะไอ้เหี้ย
ก็คิดว่าก็ศูนย์ Subaru เขาบอกมา
อ๋อ
แล้วก็แล้วมันก็มีความเป็นไปได้พี่แล้วก็เปลี่ยนแล้วแต่มันไม่หายแล้วก็ช่างแม่งเถอะ
แต่ตอนเปลี่ยนมามันก็เก่าแล้วใช่ไหมล่ะอันเก่าอ่ะ
เก่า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 ก็ถือว่าเปลี่ยนไปเลยทีเดียวแต่ถามว่าขับดีขึ้นไหมขับดีขึ้นแต่แค่มันยังอิดอิดอิดอยู่เหมือนเดิม
ทุกวันนี้ก็ยังอิดอยู่
ทุกตอนนี้นะตอนนี้มีก๊อกแก๊กด้วย
<laughs> มีทั้งอิดทั้งก๊อกแก๊กไอ้เหี้ย
อิด พอเลี้ยวขึ้นสะพานกรึบเลี้ยวขวาดังกรึบซ้ายพอเลี้ยวซ้ายดังกรึบขวาตอนนี้ครบเลยมีทั้งอิดทั้งกรึบอยู่ในตัวเดียวกันครูปวดหัวเลยคราวนี้ถ้าเห็นชื่อหน้าปกว่าไปแก้เสียงกรึบกรึบอะฝากดูด้วยนะ
เออ <laughs> อันนี้แหละ
อ่ะอันนี้เสร็จปุ๊บต่อไปเราก็ไม่ได้อะไรพี่อ้าวไอ้เหี้ยมันก็ยังขับได้ขับดีปกติ
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรคราวนี้ อันนี้ถึงไหนแล้ววะพี่แมนเราซื้อรถมือสองมาไปไหนมาไหนเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยรถพี่นี่นี่ว่ารถพี่นี่นี่ว่าเราอยากทำให้มันเป็นแนวของเราเราก็เลยเอาไปจากการซื้อแปลงโฉมหน้า minor change โดยคอนเซปต์ภายนอกเราอะเราจะทำให้เป็น S209
ยังไง
อย่างนี้ S209 คืออะไรคือตัว Limited ของ Subaru ในความคิดเรานะตอนนั้นนะล้อเนี่ยเป็น S209 อยู่แล้วเราก็เลยเฮ้ยแปลงโฉมเปลี่ยนกันชนเป็น minor change แล้วทำเป็นลุค S209 ดีกว่า
จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนล้อ
เฮียล้ออันละแสนอะชุดนี้เขาขายกันชุดละแสนพี่เราจะไปเปลี่ยนล้ออีกอะมันก็ไม่ใช่เรื่องพี่มันหาเรื่องเปลี่ยนไปเรื่อยงั้นก็ไม่จบเราก็เลยทำเป็น S209 เราก็เลยเบิกกันชนหน้ามา minor change จากญี่ปุ่นมาเลย 18,000 บาทเบิกกระจังหน้ามาน่าจะ 9,000 จำไม่ผิด 9,000 บาทไปเจอในเน็ตสั่งโป่ง S209 มาด้วย S209 มันจะมีโป่งเป็นตัวเดียวที่มีโป่งเราก็เลยสั่งมาเป็นงาน
เบิกมาเหรอ
เทียบถ้าเราไม่ใช่รถ S209 โดยตรงเขาไม่ให้เบิกต้องเอาเลขตัวถังไปเบิกอะนะเขาก็เลยมีงานเทียบของแบรนด์พวกอเมริกา
อ๋อ
Subi Speed อะเขาทำมาขายแล้วเราก็ไปซื้อเจาะหลัง S209 มาใส่เหมือนกัน
อันนี้เราใส่เอง
เล่นเหี้ยเนี่ยฮะ
แล้วพี่รู้ไหมพอผมลองเทียบโป่งใส่กันชนเสร็จปุ๊บสรุปล้อเนี้ยเป็นของ S208
ฮะ S208
ใช่
อะไรที่มึงจะทำคืออะไรนะ
S209
เอาก็ไม่เป็นไรห่างกันตัวเลขเดียว
ไม่มันไม่ได้แม่งหุบเข้าไปแบบโคตรเยอะเลยพี่เพราะว่าผมก็เลยไปหาที่หลังว่าเฮ้ยสเปคล้อเนี้ยถ้าเป็น S209 มันจะกว้าง9 off 33แต่ S208 พวกเนี้ยมันจะกว้าง8ครึ่ง off 53มันหายไปเยอะเกินพี่
ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่ทำเป็น S208 ไปเลย
ก็ซื้อโป่งมาแล้วไง
อ๋อ
ก็เลยไม่ทำแม่งเลยก็เลยถอดโป่งทิ้งไว้อยู่ในห้องรถไม่ได้ใส่ใครหาโป่ง S209 นะครับผมมีขายชุดหนึ่งใครจะเอาบอก
ราคาแบ่งปัน
ราคาแบ่งปันอ่ะเราก็ต้องหา ref ใหม่พี่แมนเราก็เลยไปดูไอดอลของเรา
พี่จอง
Gear and Gasoline ดิเฮีย
อ๋อ
ไปดู Gear and Gasoline พี่เขาก็มี Subaru หน้าเสือสีขาวเหมือนกันเราก็เลยพี่แมนท่านี้ดีกว่า
เออใช่มันเป็นสีขาว
แต่งตามเขามีแบบแล้วมันจะได้ดูออกมาแล้วมันคือไม่ต้องไปนั่งแต่งเองก็เลยจัดการ wrap ทั้งหมดสีขาวให้เป็นสีขาวแบบเขาราคา wrap มาประมาณ 9,000 บาททั้งคัน
เราต้องมีอะไรเพิ่ม
ไม่แพง 9,000 บาทแล้วก็ซื้อลิ้นเพิ่มเหมือนเขาเขามีลิ้นเหมือนกันก็จบมาเป็นทรงเดียวคล้ายๆกับ Gear and Gasoline ลองขึ้นรูปดูแต่ของเราไปเป็นคลิปชมพูเสร็จปุ๊บก็จบเรียบร้อยคราวนี้มันเกิดปัญหาขึ้นอีกอันหนึ่งพี่แม็ก คลิปหมด
คลิปหมดพอคลิปหมดเราทำอะไร
ก็เลยเอารถไปแต่งเพิ่มต่อไปก็คือกลายเป็นสติกเกอร์ลาย gymkhana อีก 12,000 บาท Story มันก็ประมาณนี้พี่จนมาถึงทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้เบ็ดเสร็จราคาถ้ารวมของจุกจิกที่เราไม่ได้พูดแบบว่ามันจะมีพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะที่เราแบบมันไม่ได้เด่นเด่นชัดๆนะ
ก็รวมของพี่ที่เขารับผิดชอบอะที่เรื่องของรถด้วย
อ่ะรวมมาด้วยก็เบ็ดเสร็จอ่ะถ้าทำไปทั้งหมดอ่ะจะอยู่ประมาณ 400,000 บาทภายใน7 เดือน เป็นไงเวลาผมแก้ปัญหาแก้ดีไหมแอร์ไม่เย็นรถกระเด้าจูนใหม่หมดไปเท่าไหร่เกือบ 200,000ไอ้เหี้ยก็ทำให้แอร์มันเย็นไงพี่ทำแอร์แสนกว่าบาทไม่เห็นเป็นไรเลยครับปกติว่าเขาทำกัน
ซื้อรถได้อีกคัน แสนกว่า แสนกว่าบาท
แอร์เย็น Subaru เสือคันนี้ก็คงจะอยู่ท่านี้แล้วแหละคงไม่ได้ไปไหนไกลแล้วพี่คือจบของ EP เสือแล้วที่เหลือก็
อาจจะมีเพิ่มนิดนิดหน่อย
เหลือแค่ไปเที่ยวกันแล้วก็ไปถ่ายรถคนอื่นๆบ้างประมาณนี้ โอเคประมาณนี้มืดแล้วไอ้เหี้ยคุยแม่งไม่หน้าจอไม่เห็นหน้าเราแล้วมั้งเนี่ยประมาณนี้ครับก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืม comment กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเนาะก็จะผลิตคลิปมาเรื่อยช่วงนี้ผมบอกก่อนที่มาลงคลิปช้าวันนี้เพราะว่า ผมไปจีนมาผมไม่อยู่เกือบทั้งอาทิตย์เลยอะถ่ายพี่แมนมันก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ถ่ายเนาะพอเราว่างปุ๊บเราก็เลยมาถ่ายเลย นะโอเคแล้วพี่ท่านไหนที่มีรถสวยๆนะครับ Subaru หรือแบรนด์อะไรก็ได้ขอให้เป็น JDM บอกเราได้ช่วงนี้เราอยากออกไปถ่ายเราอยากไปดูรถคนอื่นบ้าง ส่งมาให้ดูหน่อยว่าเฮ้ยพี่รถคันนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเราว่างตรงกันหรือจังหวะมันได้กันพอดีเราขออนุญาตพี่ๆไปถ่ายหน่อย อ่ะนะพี่แมนเมย์จะพูดไหม
ขอบคุณครับ
อ่า